ได้ตัวใดงวดเนี่ย
กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ครับ
มื้อนี้บ่าวแอมเราทงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่หนมเนาะครับเนาะ แม่หนมครับ แม่หนมบ่เคยพลาดครับ
654 ทะเบียนรถผมเนี่ย
อยู่บ้านนี้มา 17 ปีแล้ว
ทะเบียนรถผมเนี่ย
ถือเลขคู่งวดครับ ถือทุกงวดบ่พลาดจักงวดครับท่านผู้ชม
พอกับ 654 เลยทะเบียนรถ
อันนี้เป็นร้านค้าขายของ
บางที่ฝันได้บ่หรือจังได
ของคุณแม่เนาะครับเนาะ เป็นร้านค้าหมู่บ้านครับร้านค้าชุมชนหมู่บ้านเนาะครับเนาะ คนออกเข้าหลายคนอยู่ครับ บ่าวแอมก็สิมาสอบถามตัวเลขกับแม่หนมเบิง ว่าสิได้ตัวใดดีๆเด็ดๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเลยเด้อครับเด้อ ให้เพิ่นขายของก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะให้เพิ่นขายของแป๊บเนาะครับเนาะ นี่แหละครับแม่หนม
แม่จะเป็นคน เพาะเองกันซะนี่
เดี๋ยวสิไปถามตัวเลขครับแม่หนมกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
มือกี่แซงมือเย็นได้เนาะ มือเย็นได้พอได้งามครับ
ไปเบิ่งกันครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บคุณแม่หนมสวัสดีครับผม
ค่ะคุณแม่หนูคือจั่งได้ยินข่าวว่ามาอยู่นี่17ปีแล้วบ่คะ
ค่ะ
ถูกเลขทุกงวด
ก็ถูกอยู่ ถูกแน่ซุงวดล่ะคันห่าลางเที่ยอั่นคันมันได้เครื่องค่ามันก็บ่อัน นั่นแหละเนาะคันมัน หาลางเที่ยคันมันบ่ได้เครื่องค่าคันมันบ่อั้นบ่หยังนี่ก็ดังไปจักหน่อยคันลางเที่ยก็
ดังไปจักหน่อยน้อยซ้ำใดเนาะน้อยจนฮอดหูลูกหลานพุ่นละเนาะ เออจนได้มาหาพุ่นละ งวดที่ผ่านมาถือบ่ครับ
ถูกอยู่เดะล่ะ
โอ้โชคดีอยู่เห็นบ่
เออถูกทั้งบนทั้งล่างตั่วแต่ผู้ใดแหน่ผู้ถูกฮอดโต๊ดก็มีตั่ว
บ่ อืม
แต่ว่างวดนี้มักเลขติดห้าติดสอง
มักเลข
หึ
52
ติดห้าติดสอง
มักติดห้าติดสอง
อือ
เลขห้ากับเลขสอง เป็นแบบเป็นคล้ายๆแบบว่ามักเลขห้ากับเลขสองแต่ว่าบ่แม่นเลขคู่สองห้าจั่งซี้แม่นบ่คะ
สองห้าก็มักอยู่
โอ้สองห้าก็มัก
น่าน
เออก็ยังว่าเออ
สองหากับมา
อืม
ที่ว่าคุณแม่ถูกทุกงวดนี่มาอยู่นี่17ปีถูกทุกงวดได้จากความฝันหรือว่าได้จากหยังคะ
บ่ได้ฝันเดะมีแต่เบิ่งเลขกำลังวัน
โอ้คุณแม่จะเป็นเลขกำลังวัน
เออ เออบ่ได้ฝันเดะ
ได้รางวัลนี่เป็นแนวใดคะ
เลขกำลังวันเลข
กำลัง
กำลัง
กำลังวัน
วันพวกเจ้าสิบ่รู้จักดอก
วัน เลขกำลังวัน
เด็กกำลังวันคือ
สมมุติว่าวันนี้ตัวใดมันสิเด่นตัวใดมันสิอยู่หน้าตัวใดมันสิอยู่หลังจั่งซี้แหม
เออครับ อื
อื
ม
ม
เออนั่นล่ะ
วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่แหละเนาะครับเนาะ
เออ ค่ะซั้น
ครับ
แสดงว่าคุณยายเพิ่น จับเลขแม่น
ครับ
คำนวณเลขแม่นคำนวณกำลังวันแม่น
อืม ครับแม่นแม่นแม่นครับคุณพ่อ
แต่ว่าตัวนี้ละสิมาว่าซั่นมันก็มาอีหลีจังซี่เนาะ
โอ้ครับครับครับ เว้าให้ FC ฟังหน่อยครับเป็นจั่งใดต่อครับคุณแม่
งวดนี้
งวดนี้นะครับ
งวดนี้มักหากับสองบ่
ค่ะ
คันให้จับคู่จับคู่ให้จักสองคู่ได้เป็นหยังคุณยาย
ว่าก็สิจับ51 52ไปจั่งซี้แหล้ว
ฮะ
51 51 52
เออ
515
51 52
คันให้จับคู่
51 52บ่คะ
เออแต่ว่าแม่นี่มักเลขติดห้าก็คือก็51
อ่ะ
52 5 54 59ไปจั่งซี้นะคือมักเลขติดห้า
อ๋อมาเลขหา
วิ่งห้า
และที่เน้นๆคือ51กับ52 เน้นๆ
อืม
คุณแม่อิหยังนะคะ
มัก 51กับ 52
ขออนุญาตถามค่ะ
คุณยายหนม
เด้อครับท่านผู้ชม คุณยายหนมครับแม่หนมก็ได้ครับ
อ๋อแม่นมนะคะ
ครับ
โอ้คุณแม่งวดที่ผ่านมานี่เข้าสามตัวเลยแม่นบ่ครับ
เลขโต๊ดตัวมาตรงเรียงงวดที่ผ่านมา
โอ้บ่ตรงเป๊ะได้
สามตัวน่ะเออ
เขาโต๊ด
บ่ตรงก็ถือว่าเข้าสามตัวเนาะพ่อเองเนาะ
แล้วที่จัง
เขาสามตัวครับ
แล้วจังมาตัดจังไปถือเบิดเทิงบนเทิงล่างเนาะ
โอ
จัง้แพ้เพิ่นอยู่ตัวเพิ่นได้200,000
ย ที่บอกผู้โชคดีอีกผู้หนึงอยู่กับกลางว่าเรื่องนี้จะแต่ว่าแต่พี่น้อง โอ้ยนี่ตัวมัน
อืม
เออยังแพ้เพิ่นอยู่ตัว
มีโชคมีลาภงวดที่ผ่านมา
แต่ว่าเพิ่นเล่นหนักพวกข้อยหักบ่เล่นหนักพวกข้อยแม่ยิงเนาะบ่เล่นหนัก
ได้ยินข่าวอยู่
เสียงยายค่อยๆ เว้าแห้งๆให้ได้เด้อคุณยายเด้อ
บ่ค่อยแม่ยิงเนาะบ่พากันเล่นหนักบ่คือซุมผู้ชายซุมผู้ชายเล่นหนัก
โอ้
<laughs>
แต่ว่าก็มีชาวบ้านเพิ่นได้กับคุณแม่อยู่เด้เนาะ
ก็ได้ซุ่มเล่นนำกันนี่แหล้ว ก็บ่ได้ไปเว้าหั้นเว้านี่ล่ะเนาะของคนบ่หนีจากเรือนเนาะ
ค่ะ
ก็เอาแต่ผู้ใดมักนำกันจังซี่แม่นบ่สิมาคุยมาหยังกันจังซี่เนาะก็เว้าสู่กันฟัง
ค่ะ เออ เออมาเล่นนำกันก็สุมหัวเว้ากันซี้
พี่น้องมาซื้อข้าวซื้อของมานั่งคุยกันเล่นก็โชคดีไปนำกัน
คันเขาเจ้าอั่นเขามาซื้อของโทมซื้อจั่งซี้เขาเจ้าก็ซื้อนำ
ค่ะ
ไอ้พ้องเมียต่อคิดนั่นบ่ถูกเลขจักเที่ยมื้อนั้นมาเล่นอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ซื้อนำยายกันนะเนาะปีใหม่เนาะมันถูกทั้งโต๊ดทั้งเต็งตัว
อันแรกเป็นได้สู้น้ำยาย
เนาะ
หาหางหัวหางหัวคนจะมาส่ง
ค่ะ
บัดนี้นี่ซื้อผู้ละ10 บาทเด้ เออบัดนี้นี่เพิ่นเคยซื้อแต่10 บาท
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยมาซื้อ30คูณ30ซื้อสี่หางห้าหางบัดนี้โตโตมันก็ซื้อ
ค่ะ
30 บาทบอกของเราก็ได้
โอ
ม่วนกุ๊บ
้ โชคดีเนาะปีใหม่แล้ว
เออได้เงินใส่ปีใหม่อยู่นี่บ่แม่นน้อย
ค่ะ มีโชคมีลาภกับยายอยู่
ก็แสดงว่าคุณแม่เราเป็นคนมีโชคมีลาภแบ่งปันให้
คือกันบ่จ้า เนาะ
เอออันปากจังไดจังปากอันเป็นตาอยากหัวอัน
ทุกคนเรื่อยเนาะ
ไอ้พ้องแหมเมียต่อคิดแหมบ่เคยซื้อเลขจักเที่ยมาอยู่นำนี่มาซื้อนำกันนี่แหมหมายถึงว่าซื้อนำกันแหม
ค่ะ
บัดมื้อนั้นซื้อนำยายลองเบิ่งกันน่ะว่าซั่นว่า
ดวงเข้ากันเด้อเนี่ย
เออจั่งใดจั่งอันมาซื้อแหมถูกสามหางสี่หางมันแหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทั้งล่างทั้งบนทั้งตัวทั้งติ่ง
โอ้ยครบเครื่องเลยเนาะ
ครบเครื่องเลย
ครบชุด
บัดตัวตรงเพิ่นไปซื้อ10คูณ10ตัวบัดอันติดโต๊ะอะ30คูณ30จะว่ากันหัวขวนกันน่ะ
ค่ะ
โอ้จะสี่ตัวละครับ ถึงว่าคุณแม่ได้มาสามตัวถึงจะบ่ตรง แต่ว่าก็ถือว่าเขาทั้งสามตัวบางคนคนมีโชคมีลาภเพิ่นก็หมุนไปหมุนมาจังซี่นะครับท่านผู้ชมจับหมุนไปหมุนมาก็ปรากฏว่ามันเนียงไปเนียงมาเขาทั้งสามตัวตรงๆก็มีครับแล้วแต่โชควาสนาเนาะแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็เป็นคนที่มอบโชคให้ชาวบ้านหรือว่า ให้ท่านผู้ชมแฟนช่องนี่แหละครับยังช่องพอยังลุงเรื่องนี่ก็จะมาสัมภาษณ์จะเรื่อยเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็บ่พลาดละครับเฮาก็จะมาถามเลยเขาเรื่องอะไรบัดนี้
ของนางหวนเพิ่นได้ตัวใดแหน่บ่
งวดนี้แม่ได้ตัวใดแน่
ได้ส่ำนี้เด้แต่ว่าฮอดมื้อจักสิแม่น เบิ่งอีกก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ
อาจสิมีเปลี่ยนแปลงบ่ครับ
ก็เปลี่ยนไปแหน่แต่ว่าก็ บ่ถิ้มสองถิ้มห้าคือเก่า
บ่ทิมสองทิมห้า ก็มีห้ากับสองคือเก่า
สองกับห้า
เออ เออ
ก็แสดงว่าบ่เปลี่ยนปานใดเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่เปลี่ยนอาจสิเพิ่มเติมแต่หั้งบ่เปลี่ยนแม่นบ่
ก็ โอ้ครับบ่เปลี่ยนดอกคือ
อย่างแท้ก็เพิ่มเนาะ
ครับผมอืม
เอออย่างแท้ก็เพิ่มเท่านั้น
บัดที่นี่ตัวเลขที่ คุณยายเน้นๆนี่คือสิแม่นตัวนี้เนาะ
ตัวนี้บ่คะ
เออนี่ล่ะ
เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะคุณยายยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ
โอ้นี่เด้อเลขแม่นมครับท่านผู้ชม
หา
แต่
เลข
หนึ่ง
ว่า
ได้แล้วนะ
โดยที่ว่าถ้ามื้อที่ตัวเลขของคุณแม่จะแบบแน่นอนมั่นใจก็คือก่อนเลขออกมื้อหนึ่งแม่นบ่คะ
ก่อนเลขออกนี่สิ
พากัน
มีเน้นอีกความมั่นใจอาจสิเป็นคู่นี้เลย
นี่จะเบิ่งวันที่อีกตัว
หรืออาจสิเป็นเพิ่มเติมมาก็มีแม่นบ่คุณแม่
เออ
แต่ว่าก็เชื่อแน่อยู่ว่า
แต่ว่าเพิ่ม
บ่ว่าผู้ใดก็สิบ่ซื้อดอกคู่เดียว
ส่วนมาก ก็มีแต่เพิ่มเออส่วนมากก็เพิ่ม
ต้องมีสองคู่สามคู่ขึ้นไปล่ะ
เออส่วนมากก็เพิ่มอยู่นี่คือกัน
เนาะ บ่มีผู้ใดเล่นหางเดียวพอรอดอก
เพิ่มอีกแน่เพิ่นว่า คันหาลางเที่ยสมมุติว่าจั่งซี้เราทุ่มหางเทื่อเนาะคันบ่ได้คันไปได้ตัวรองจั่งซี้เนาะหางลางเทื่อนั่นแหมเออเจ้าเคยเป็นบ่
อ๋อแม่นครับแม่นแม่น แม่น
เออของข้อยก็เคยเป็นคือกัน
บางเทื่อตัวเฮาเน้นคักๆก็บ่มา
เออ
มาตัวรองซ้ำ
หางเที่ยก็เจอจังๆคือกันน่ะตัวเน้นเออหางเที่ยก็ไปเจอตัวรองโอ๊ยคันแม่นถูกตัวนี้กูคือสิได้หลายเนาะ
อืม <laughs>
ได้ไปถูกตัวกันนะเนี่ย
เออ
คุณแม่หนมครับผมอัน ที่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับว่าคุณแม่มักเลขตัวใดแห้งที่สุดสองตัวนี่ครับ
นี่บ่สองตัวนี้มักเท่ากันนี่51
ครับ
52
โอ้มักทอกัน
มักทอกันเลยระหว่าง51กับ52นี่
บ่
อื
มักทอกันเลยนะ
มครับ
บ่มีตัวพิเศษเนาะค่ะเนาะ
บ่
มัก
นี่
คือกันทั้ง 51 52นะคะ
กันนี่ 51 52
เด่นหาแห้ง
คันบ่ออกตัวนี้ก็ฟ้าวออกตัวนี้คิดว่า
อืม
ก็เลยซื้อรัดไว้ เพราะว่ามักหา
มักหา
เออบอกง่าย
ถ้าแม่ให้ถามอีกแน่สามตัวบ่ได้บ่งวด
บ่เดะว่าทัน
บ่ทันได้บ่
แต่เรามีเวลาฮอดสิกรอกนี่ล่ะ
แต่ว่าปกตินี่สามจากที่คุณแม่เล่นเลขมาสามตัวนี้ได้บ่อยบ่คะ
ก็2 เดือน3 เดือนก็เข้าเที่ยหนึ่งอยู่เดะล่ะ
โอ้แต่ว่าส่วนมากก็คือจะเป็นเลขสองตัว
อืม
อืม
คันยามถูกก็ว่ามันทุกงวดน่ะเทิงข้างล่างข้างบนมันน่ะคล้องจองกันอยู่พอปานนั้นก็ถูกอยู่พอปานนั้นนี่แ
ครับ
โอ
ต่งวดว่าหั้นยังบ่เป็น
้
ค่ะ
ตาถูกเนาะยังมาถูกโอ๊ยข้อยสมาศูนย์แต่ข้อยสมามักเลขติดศูนย์เด้อ เจ้ามาเนาะ <laughs> ข้อยศูนย์ <laughs> ผู้ใดก็ศูนย์ข้อยจะมามักเลขติดศูนย์แต่ออกมาแม่มันศูนย์เบิดโอโล
แสดงว่าเป็นคนมีเส้นมีโชคมีลาภแล้วแบ่งปันให้ชาวบ้านจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างบางคนเห็นบ่ที่คุณแม่เพิ่นว่า
มัน มัน
บ่ศูนย์ก็แสดงว่าบ่มีศูนย์ตัวซั่นล่ะเนาะ
อืมงวดนี้ข้อยเพิ่นบ่ศูนย์ข้อยเลยมักห้าข้อยมักไปเบิ่งฮอด53พู้นเนาะ
มักหลักห้ากับหลักสองเลย
อืม
แต่ว่าตัว
แต่ว่าหลักห้านี่สิมักหลาย
ที่มาประกบ
อืม
มักแรงแม่นหลักห้า
อืมบ่มีศูนย์ก็แสดงว่าคงต้องเป็นสองตัวนี้
แนวทางของ
ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพบ่าวแอมเราทงกาสรุปเลขแม่นมเนาะครับเนาะเพิ่นมักหาหนึ่งกับหาสองเด้อครับเด้อท่านผู้ชม5152ครับ5152เด่นหาหานี่มาแห้งครับเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งตามเลขกำลังวันเนาะครับเนาะถูกมากทุกงวด17ปีทุกงวดเลยครับเพิ่นว่าซั่นเนาะครับเนาะชาวบ้านซาลือครับ17งวดซ้อนครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับให้มีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ